สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
เรียกได้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ big scooter รุ่นใหม่นะครับ ที่ได้รับการจับตามองเอามากๆในตอนนี้กับ All New Honda ADV สามห้าศูนย์ หลังจากได้โชว์ตัวเป็นๆที่งาน EICMA Show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุดครับก็ได้มีกระแสข่าวว่ามันจะเปิดตัวกันในประเทศไทยเราช่วงเดือนมีนาคมปีนี้ โดย All New Honda ADV สามห้าศูนย์ จะมีพื้นฐานของตัวรถมาจาก Forza สามห้าศูนย์ ด้วยเครื่องยนต์ลูกเดียวกันในรหัส อี เอส พี Plus แต่จะมีความแตกต่างก็คือ สไตล์การใช้งานของตัวรถที่ลุยได้มากกว่า และมีการติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของ Showa ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรมาให้ รวมไปถึงระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบมี sub tank ของ Showa เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อให้มันสามารถรองรับแรงสะเทือนจากพื้นผิวได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านฟีเจอร์ต่างๆนั้นจะมีการติดตั้งการ์ดแฮนด์ด้านหน้ามาให้ กระจกบังลมด้านหน้าแบบปรับความสูงได้ ระบบไฟรอบคันแบบ แอล อี ดี หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลเต็มรูปแบบ ระบบกุญแจ Smart Key ช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี เอช เอส ที ซี และยังมีระบบ Road Sync เชื่อมต่อการทำงานกับสมาร์ทโฟนมาให้ด้วยครับ คาดการณ์ว่าในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้จะมีการเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการ ซึ่งดูแล้วก็ถือว่าไม่เกินความคาดหมายไปแต่อย่างใด เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็น่าจะใช้ประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในฐานการผลิตหลักอยู่แล้วนั่นเอง ส่วนราคาค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่นั้นต้องมารอติดตามกันครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส